สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางฮานอยเช่นเคยครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับ มาไม่ทันนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษออกไปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกปกติแล้วก็ VIP เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับให้ไปรูด 4 นะครับ ให้รูด 4 แล้วก็ตัวจ่อให้ 8 4 แล้วก็ 5 4 นะครับ เข้า VIP เต็มๆเลยนะครับ 8 4 นะครับ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกันนะครับ เมื่อวานนี้ ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ปกติแล้วก็ VIP เนาะพิเศษไม่ทันแล้ว วันนี้ปกตินะครับให้ 4 เหมือนเดิมครับ เด่น 4 รูด 4 นะครับ ย้ำนะครับ เด่น 4 รูด 4 ตัวจ่อนะครับ ตัวจ่อเป็น 14 แล้วก็ 64 นะครับ 14 แล้วก็ 64 นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับนอยปกตินะครับ นอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ รูด 4 เด่น 4 ตัวเจาะ 14 แล้วก็ 64 นะครับ ครับวันนี้ก็ มีแนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ